ถึงงานหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ประมาณอีกเดือนสองเดือนเนะครับสองเรื่องครับเดี๋ยวยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันเดี๋ยวรอทางค่ายเขาประกาศออกมา
ครับอยากยอมเป็นของทีมพี่ยุ่นมันถ่ายไปถึงไหนแล้วในส่วนของพี่ยุ่นครับยอมเป็นของทีมโลก
อะไรนะ แล้วมีทีมเอ่อน่าจะเกือบครึ่งเรื่องแล้วฮะ
อ่า
เขาว่าน่าจะได้ดูประมาณสิ้นปีหรือประมาณต้นปีหน้า
แต่ซีรีส์ที่เหลือคือจะเป็นของพี่ยุ่นพี่ต้นด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเปิดต่อของกิ่งด้วยให้เป็นหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่างานก็ยาวอยู่เหมือนกันเนาะ
ของค่ายยาวครับ <laughs> มีหลายเรื่องเลย
แล้วส่วนงานอีเวนต์ล่ะเหมือนแฟนๆก็ถามหาเพราะว่ายุ่นห่างหายไปนานมากจากงานอีเวนต์
อ๋อ ก็ติดงานของตัวเองด้วยฮะแบบว่าไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยว่างก็วันนี้ก็เลยมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามรับได้เท่าที่รับเลยครับ
แล้วจะมีงานคู่บ้างไหม
งานคู่เนี่ยผม <laughs> ไม่ไม่ชัวร์เลยแต่ว่าก็ภาวนาขอให้มีเหมือนกัน เห็นว่าคุยอยู่ตัวสองตัวเนี่ยน่าจะน่าจะได้นะฮะแต่ว่างานพวกถ่ายโฆษณาถ่ายนู่นนี่มีอยู่ฮะเดี๋ยวจะลงอยู่เรื่อยๆเลย
แต่อย่างซีรีส์กับพี่ต้นก็คือจะสิ้นปีใช่ไหมพี่นุ่น
เขาว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้น
เออเหมือนที่วายุอะไรก็ออกมาพูดว่ามันจะมีคู่กัน
ใช่ใช่เห็นเขาพูดอยู่ฮะถ้าเล่นถ้าไม่คนไทยก็ต้นเนี่ยแหละฮะเขาก็ไม่อยากไม่อยากเปลี่ยนคู่ด้วย
แต่ไม่ได้ให้แฟนคลับดีเจเกอร์เนาะก็คือมีแน่นอน
ครับผม
อ่ะล่าสุด
เหมือนโพสต์เศร้าโพสต์อีโมจิเศร้าอ่ะพี่ยุ่นก่อนหน้าเนี้ย
อีโมจิ สักพักแล้วอ่ะ
เออสักพักหนึ่งอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยจากงานผมทำธุรกิจส่วนตัวด้วยไงแล้วแบบว่าเจอปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยๆแค่นั้นเองอะแต่ว่าเริ่มทำธุรกิจของตัวเองแล้วแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่เลยก็ลองทำเป็นของตัวเองดูเลยมันอาจจะยากหน่อยเพราะเราไม่เคยทำด้วย
พอโพสต์ไปหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเออมันมีปัญหาอะไรกับวายุเทพหรือ
ไม่ค่อยมีอะเป็นคนชีวิต happy ครับแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยจะซีเรียสนิดนึงฮะ
เออ
แสดงว่างานหนักใช่ไหม
งานหนักอะต้องประชุมนู่นคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนมันก็ยากหน่อยเราก็ต้องฟังพอดแคสต์ฟังนู่นฟังนี่นั่นเยอะหน่อยเพื่อแบบคนที่สำเร็จแล้วเขาเป็นยังไง
ส่วนมากมันมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรมันถึงทำให้เราแบบเออโพสต์อีโมจิ
อ่ะ
เรื่องแบบโรงงานเรื่อง product อะไรเงี้ยมากกว่านะที่แบบมันยากติดต่อยากแล้วมันไม่ลงตัวสักทีมากกว่า
ยุ่นคะเหมือนก่อนหน้าเนี้ยมันมีข่าวมาว่าแบบ มันมีเรื่องเยอะเหมือนแบบไม่ยอมออกงานอีเวนต์คู่ แล้วคนอ่ะ
ใครบอกอะ
มันมีคนมาโยงเรา
หรอ
มีข่าวเลย
เออ
อ๋อไม่รู้
เออ
ต้องถามจากเจ้าตัวหนึ่งคือผมสบายๆครับได้ทุกงานนะ
อ่า จริงๆ มันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมเพราะแบบเออเพราะว่าคู่เราก็ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์คู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหลังๆอ่ะ
ผมว่าผมกับต้นก็อยากออกงานคู่กันแหละแต่ว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ก็ไม่รู้เขาคุยกันยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถามว่าอยากออกงานคู่ไหมก็อยากออกทั้งคู่แหละแต่ก็ยังนัดเจอกันอยู่เรื่อยๆคุยกันอยู่เรื่อย
จริงๆ ส่วนมากมันติดที่อะไรอ่ะ
ๆน่าจะคิวงานแต่ละคนไม่ตรงกันมากกว่า แล้วก็ condition เรื่องงานอะไรเงี้ยด้วยต่างค่ายกันก็จะคุยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยกันยังไง
แต่ก็คือ แต่ก็คืออนาคตก็มีโอกาสที่จะมาร่วมงานกัน
มีฮะผมว่ามีแหละ แต่อาจจะยากหน่อย แต่ก็มีเรื่อยๆ <laughs> ผมว่ายากนิดนึงแต่ว่ามีเรื่อยๆแน่นอน
แต่มันจะไม่ได้หายไปเลย งานคู่ยุ่นอ้อนแฟนกลับก็รอว่ามันนานแล้ว
ไม่หายหรอกครับ แต่ว่าอาจจะนานๆมีทีอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าลงตัวแล้วผมว่ามันอาจจะบ่อยขึ้นมากกว่านี้
เราก็ยินดีที่จะรับอยู่แล้วของน้องเนาะ
ใช่
โอเค
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับครับผมครับ
อายุนกล้องนี้เร็วถ่ายรูปมันโดนให้วันยุโน
ยศ ไอ้กล้องพี่กระแตอายศกล้องพี่
ยุ่นคะกล้องนี้นะ mini heart กล้องนี้ให้หน่อยได้ไหม
โอเค รอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่สามแล้ว
ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม